อ่าตัวนี้เป็นแผ่นแปะมือนะครับ ไว้สำหรับฝึกคนไข้ที่มีปัญหาแขนอ่อนแรงนะครับ แล้วเกร็ง อ่าหลายคนที่อ่าแขนเกร็งแล้วก็แบไม่ออกนะครับอ่าก่อนที่จะฝึกเราต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับอ่าแปะมือนะครับ เป็นอ่าตัดแปะมือนะครับ แล้วก็ฝึกลูบนะครับ ฝึกลูบกับกับโต๊ะก่อนนะครับ แล้วโต๊ะเนี่ยเราสามารถลูบแล้วก็โต๊ะที่ชันขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งซึ่งสำคัญนะครับ แนะนำคนไข้นะครับ คนไหนที่ ไม่มีทุนหรืออะไรง่ายๆนะครับ เอาเขียงครับ เขียงมาตัดแค่นั้นเองนะครับ แปะมือเรา นิ้วต้องออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้านิ้วไม่ออกมาอย่างนี้นะครับ มันหนีบอย่างเงี้ย เราก็จะใช้นิ้วโป้งหยิบอะไรไม่ได้อยู่ดี เราก็ต้องเอานิ้วออกกลางออกเพื่อเตรียมที่จะหยิบ นะครับ
ให้เบิ่งตัวอย่าง แม่รูปได้ค่ะรูปเลย
เหยียดออกมา โอเคเหยียดออกมา ตั้งไว้ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้ารูปกลับครับ อ่ะเหยียดออกมาครับ เหยียดศอกเหยียดศอกให้สุดอ่ะดี ศอกให้สุดอ่ะดี